สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่สนามแตก บี จี จัดทัพใหญ่นะครับส่งธีรศิลป์แดงดาซันโวคิดฉีกุรีทางรอบแปดทีมศึก เอ ซี แอล เดอะแรปปิดนะครับ บี จี ปทุมไร้ปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บพร้อมจัดทัพใหญ่ที่มีสารัชอยู่เย็นพิทวัฒน์สุจิตธรรมกุลธีรศิลป์แดงดานำทัพใหญ่ลงดวลกับคิชิเอสซีจากฮ่องกงที่ยกพลมาเก็บตัวที่แดนสูงกว่าครึ่งเดือนเพื่อให้ทีมมีความพร้อมมากที่สุดในรายการนี้โดยส่งเดยันดัมยาโนวิชดาวยิงตัวเก่งลงซันโวในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้นะครับ การแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายระหว่าง The Rabbit บี จี ปทุมยูไนเต็ดตัวแทนหนึ่งเดียวจากประเทศไทยที่ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในฐานะแชมป์กลุ่ม G ด้วยสถิติไร้พ่ายชนะสามเสมอสามจากการลงเตะหกนัดพบกับคิชิเอสซีจากฮ่องกงที่ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครั้งแรกของสโมสรในฐานะรองแชมป์กลุ่ม J โดยจะแข่งขันกันวันนี้วันที่ สิบเก้า สิงหาคมตามเวลาประเทศไทยก็คือ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาที่สนามโคมาบะสเตเดียมที่เมืองไซตามะประเทศญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชมห้ามลืมโดยเด็ดขาดเลยครับหนึ่งเดียวจากประเทศไทย โดยบีจีปทุมยูไนเต็ดภายใต้การคุมทัพของมาโกโตะเทกุรุโมริกุนซือของญี่ปุ่นได้ยกทัพเดินทางไปเตรียมความพร้อมอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาคาดการณ์กันว่าจะจัดทัพ สิบเอ็ด ตัวจริงในเกมนี้ของทัพเดอะแรบบิท บี จี ปทุมน่าจะใช้ผู้เล่นชุดออกสตาร์ท เกมคว้าแชมป์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพล่าสุดที่ชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป สามสอง ในระบบการเล่น สี่ สาม สาม ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูกิติพงษ์ภูแถวเชือกกองหลังสี่รายสารัตปองสุวรรณอิฟานฟันดี้เจสซี่คอนเรนกาชิโอไซส์แดนกลางสารัตยูเย็นวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญพิทวัฒน์สุจิตธรรมกุลนารุกแดนหน้าธีรศิลป์แดงดาปฐมพลเจริญรัตนพิลมและอิกซานฟานดี้โดยทางมาโกโตะโทโกรุโมริกุนซือทีมชาติญี่ปุ่นกุนซือชาวญี่ปุ่นที่ทำงานหนักร่วมกับทีมหวังเป็นอย่างมากว่าเกมนี้จะต้องผ่านไปให้ได้ ขณะเดียวกันในช่วงเย็นมาโกโตะได้นำลูกทีมเดินทางมาฝึกซ้อมมื้อสุดท้ายที่สนามซ้อมอัตคุสะช็อกเกอร์สเตเดียมในศูนย์ฝึกของทีมชาติญี่ปุ่นโดยเน้นเรื่องของการเข้าทำยิงประตูเป็นหลักเพื่อที่จะเจาะตะข่ายของทีมกิชิและผ่านเข้ารอบต่อไปให้ได้นอกจากนี้ในส่วนของความพร้อมทีมงานมีรายงานมาว่าทีม บี จี ไม่มีนักเตะรายใดมีอาการบาดเจ็บเลยรวมถึงติดโทษแบนแต่อย่างใดไม่มีทำให้สามารถจัดทัพใหญ่ลงฟูลทีมได้เต็มอัตราศึกแน่นอน ส่วนทางด้านอเล็กชูกุนซือของทีมคิดฉีเอสซีได้กล่าวในงานแถลงข่าวว่าดีใจที่ทีมสามารถผ่านเข้ามาถึงรอบนี้ได้มันคือประวัติศาสตร์ของสโมสรบีจีปทุมมีนักเตะที่มีคุณภาพมากมายพวกเขามีความแข็งแกร่งยิ่งกว่าหน้าอย่างอิกซานฟานีที่ผมเชื่อว่าคงน่าจะสร้างปัญหากับเราไม่น้อยแต่เราก็พร้อมที่จะรับมือและทำให้ดีที่สุดเพื่อผ่านเข้ารอบต่อไปให้ได้พร้อมส่งเดยันดัมยาโนวิชดาวยิงตัวเก่งของทีมเป็นกำลังหลักโดยสำหรับการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบสอง รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายระหว่าง บี จี ปทุมและคิชิจะลงสนามกันในวันนี้วันที่ สิบเก้า สิงหาคมตามเวลาประเทศไทย สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาที่สนามโคมาบะสเตเดียมเมืองไซตามะประเทศญี่ปุ่นถ่ายทอดสดทาง Eleven Sport ซึ่งผู้ชนะจะได้สิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศนั่นก็คือรอบ แปด ทีมสุดท้ายที่จะแข่งขันกันวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมโดยฝ่ายจัดการแข่งขันจะมีการจับฉลากประกบคู่ในรอบก่อนรองชนะเลิศในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ต่อไปนะครับ งานเข้ากองกลางทีมชาติไทยพรีเมียร์ลีกประกาศกฎใหม่ งานเข้าน้องกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรห้องเครื่องทีมชาติไทยของเราซะแล้วเมื่อทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศกฎใหม่การแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษสองจะไม่ใช้ผู้เล่นทีม ยู ยี่สิบสาม ปีอีกต่อไปแล้วโดยจะไปใช้ผู้เล่นในทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ปีลงทำการแข่งขันแทนเพื่อยกระดับศักยภาพทีมเยาวชนสู่ทีมระดับเมเจอร์ซึ่งนั่นหมายความว่าหากน้องกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรไม่สามารถที่จะเบียดขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เลสเตอร์ซิตี้ได้หลังจากนี้น้องกันจำเป็นจะต้องหาทีมใหม่ลงเล่นแล้วล่ะครับซึ่งทางเลสเตอร์ซิตี้อาจจะส่งไปอยู่กับทีมอื่นเพื่อโอกาสในการลงสนามมากขึ้นในรูปแบบการยืมตัว สื่อเวียดนามวันเผยชื่อคนที่กำลังทำให้ทีมชาติไทยเตรียมแปลงสู่ยุคใหม่ สื่อของเวียดนามนะครับรายงานมาว่าชนาธิป สรงกระสินธ์คือผู้เปลี่ยนแปลงวงการฟุตบอลไทยสู่ยุคใหม่ในเนื้อหากล่าวว่าชนาธิป สรงกระสินธ์กองกลางดีกรีกัปตันทีมชาติไทยปัจจุบันร่วมทีมคาวาซากิฟรอนตาเร่แชมป์เจลีกของญี่ปุ่นเปิดเผยต่อสื่อมวลชนถึงแนวทางหากอยากจะเปลี่ยนแปลงทีมชาติไทยยกระดับสู่เอเชียโดยการใช้ผู้เล่นรุ่นใหม่ลงแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ระดับอาเซียน และมีความเป็นไปได้ที่ เอ เอฟ เอฟ คัพในปลายปีนี้ชื่อของชนาธิปจะได้รับการยกเว้นเข้าร่วมการแข่งขันซึ่งทางประธาน เอฟ เอ ที ก็เห็นด้วยกับแนวทางความคิดนี้ของชนาธิปประธานสหพันธ์ฟุตบอลไทยสมยศมองว่านี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับผู้เล่นอายุน้อย ไม่ใช่แค่เพียงทีมชุดใหญ่ที่จะไม่ใช้ผู้เล่นชุดหลักแต่ยังรวมไปถึงทีมชุดยู ยี่สิบสาม ปีจะมีการเรียกใช้ผู้เล่นอายุเกินเข้าร่วมการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์แมตช์ต่างๆอีกต่อไปถึงแม้จะได้รับอนุญาตก็ตามโดยทั้งสื่อเวียดนามคงจะหวั่นไม่น้อยถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในครั้งนี้ตามแนวคิดของเมสซี่ไทยชนาธิป สรงกระสินธ์เพราะเบอร์หนึ่งของอาเซียนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในไม่ช้านี้ กระหึ่มอาเซียน ดวนวันเฮาเปิดตัวแฟนสาวเป็นครั้งแรก ท็อป สิบ ของมิสเวียดนาม กลายเป็นข่าวใหญ่ของวงการฟุตบอลเวียดนามเลยทีเดียว เมื่อดวนวันเฮาแบ็กซ้ายตัวเก่งทีมชาติเวียดนาม เปิดตัวแฟนสาวครั้งแรกต่อหน้าสาธารณชน เธอเป็นซูเปอร์สตาร์แห่งวงการนางงามของประเทศเวียดนาม เธอมีนามว่าดวนไฮมี โดยดวนวันเฮาโพสต์ภาพชุดแฟนสาวเปิดตัวอย่างเป็นทางการแบบไม่ต้องใช้แคปชั่นประกอบใดๆ เพราะแต่ละภาพบ่งบอกถึงความหวานของทั้งคู่ได้อย่างชัดเจน ซึ่งสร้างความฮือฮาต่อแฟนบอลและถูกพูดถึงเป็นอย่างมากที่ประเทศเวียดนาม โดยสำหรับดวนไฮมีนะครับสาวจากเมืองฮานอยในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีมาพร้อมส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร เธอผ่านเข้าสู่รอบ สิบ คนสุดท้ายการประกวดมิสเวียดนาม สองพันยี่สิบ และยังได้รับรางวัล Twenty Beauty กระทั่งเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัวแล้ว โดยสำหรับดวนวันเฮาถือเป็นแบ็กซ้ายตัวหลักของทีมชาติเวียดนามในยุคของโค้ชปักฮังซอ เขาเคยคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของเวียดนาม สาม ปีซ้อน สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า และอยู่ในทีมชุดคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพในปี สองพันสิบแปด และที่สำคัญดวนวันเฮาจารึกชื่อนักเตะเวียดนามในประวัติศาสตร์ที่บินไปทวีปยุโรปด้วยการย้ายไปเล่นกับฮีเรนวีนทีมชั้นนำของเอเรดิชีลีกของฮอลแลนด์ลงสนามบนเวทียุโรป สี่ นาทีเต็มนะครับ แอดมินอัปเดตข่าวฟุตบอลไทยเป็นหลักจะมีการอัปเดตข่าวอาเซียนบ้างด้วยนะครับสำหรับแฟนๆ แฟนสวยจริงๆนะฮะโอ้ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบเก้า สิงหาคม แฟนๆห้ามลืมโดยเด็ดขาดนะครับวันนี้เรามาเชียร์ บี จี ปทุมกันซะหน่อยนะครับ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกานะครับเล่นกับคิชีจากฮ่องกงนะครับแอดมินคงคิดว่าน่าจะผ่านไปได้นะครับสำหรับ บี จี ปทุม โดยที่เด็ดในเกมนี้ก็คือทลิสินแดงดา